ยากไหล กูเนี่ยตะโดนแล้ว
อย่าให้เล่าอย่าให้เล่าแล้วเสียไปให้พาอยู่วัด
ไอ้พระที่เป็นหยัง
เออเออเออ
นั่นยืนหน้ายืนหลังไอ้ผู้เดียวเขาว่าหนังตนตายแน่นอน
เออมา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 เรื่องอะไร
นั่น เลี้ยงไปตาเถียงเลี้ยงว่ามีคุณมีโน่ ขอให้ตายแต่ตะเงินเป็นพ่อมึงติดอยู่งานกาสากูจะขอไปเที่ยวไปเรียกกระดอก
เป็นไง
ไม่อยากเอีย
เขาขายลูกชิ้นอยู่ไหนล่ะก็อยากกินลูกชิ้น
มึงจะไปกินที่ยังลูกศิษย์น่ะลูกศิษย์มิเอาเอาหมามาเฮ็ดแต่แล้ว ลูกศิษย์หมาจังนั้นอยู่นั่น
เป็นไง
ไม่อยากเอีย
ก็อยากกินแตงโม
กินไม่ได้แบบแตงโมภาษียาป้ามาเลี้ยง
เป็นไง
อยากยังอีก
ฮะ
ไม่ยัง ฮะ เอามา
เขาสิตายกันได้เยอะ
เออมา เอามา อย่ามาหารอเด้อ เอามาเร็วๆ ผากมาอย่างแค่ผากบ้านแต่ไปทะลุกาวบ่ เออ
เป็นไง
มันยังอีก
ก็อยากได้ลูกบอล
มึงเสียไปยังหลวงปู่แม่ว่ายิ้มท้องยิ้มใส่นั่นน่ะ
โอ้ยไม่อย่างนี้ไม่อย่างนี้ไม่ไปอย่างนี้
จะมาสอบ หาอย่างหาอย่างกูนี่ นั่นไปแดงบอกแตงโมนั่นน่ะ สวดหน้าสวดหลังกินแล้วก็เยี่ยวใส่บอลทันที
เดี๋ยวมาพอเดี๋ยวเงินน่ะนะเอามา
บ่มีดอกมันเมมมันจะใส่
เอามาเอามา
กูไปวัดหมดแล้ว
ตื่นขึ้นมาเนี่ยบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้เจ้าก็ได้ กับเขากับน้ำก็ไม่เฮ็ดให้ลูกให้หลานกินแต่งตะพาเขาไปวัดไปว่า บ่เป็นเจ้ามักพระตี
มาพระมาตะเมนมึงใส่มึงจีกาไปกินผักมึงแล้ว มึงไปหามามาพามาหยังไม่ไง
แนวเสียบๆหลานบ่ได้กินดอกแตงไปวัดไปวัดเจ้าไปหยังก็รอกกันเนี่ยแถวบ้านเดิน อันนี้ติดที่เจ้ามาผู้ว่าสีเหลืองสีเหลืองนั่นนั่น
ผู้บ่าวสีเหลืองมาแมนก็ใส่กูมาผู้บ่าวนี่เกียงแบบตัวนั้น
เลือดแบบใส
เกียงแบบก็ผ้าอีปอบไปผ้าใส่เสียแล้วนี่
เป็นไง
ย้อนหน้าย้อนหลังถ้ามันเป็นตาสร้างแต่ทำนี่
ของเงินเนี่ย
อ้าวแต่ขันมันมันกันนะมันกันนะว่าพูด มันบอกว่าเหลียเท ใครบอกใครสอนมึง มันจะมาแท้คือโพดแท้ ฮะ
อาฟ้า หัวไม่รู้
แม่ ไอ้กูยังว่าจะเอาตายแล้วตายแล้ว
ตั้งสติว่าท่านตั้งอะไรวะท่าน
เฮ้ย ลาหน้าเล่นอะไรเนี่ย มาเรียกเจ็บ เอา
ตั้งแล้วว่าท่านหลอกเขาคือตายแล้ว
อีลูกของพี่พอ กูจะไม่ถูกกันนี่
ผมมีพอ